สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้อยู่ในเมืองศรีสะเกษครับ เอารถปิกอัพมาครับมื้อนี้ มา ซื้อ ของ เอาไว้ไป เฮ็ดรางวัลสอยดาวครับ กำลังหาเลือก
แซ่บ
แม่น้อยอยู่ฝั่งพู้นครับ สั่งน้ำอยู่ วันที่ 1 พฤศจิกายนครับ เป็นงานกฐิน วัดหนองคูครับ ทางพ่อเอกแม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋งครับ ก็เป็น เจ้าภาพ
เอาตำรวจบ้านเนี่ยมีแต่พลรอน
ร่วม ทอดกฐินครับ
ตำรวจนี่มันพลรอนเนี่ย
เป็นปีที่ 2 ครับ
ตำรวจเนี่ยไม่ต้องพลรอน
พี่น้อง FC แฟนคลับผู้ใดอยากร่วมเฮ็ดบุญก็
ตำรวจ พลรอน
ทักมาได้ครับ ทักทางเพจก็ได้ครับ ก็
ตำรวจก็ถึงทาง
ส่ง เดี๋ยวจะส่งรายชื่อครับสำหรับพี่น้องที่เฮ็ดบุญแล้วก็จะ พี่น้องส่งสลิปมาแล้วก็จะจดรายชื่อไว้ ครับ บัญชีก็เป็นบัญชีของวัดครับ ส่วนที่ ซื้อบัตร ส่วนซื้อบัตรก็อีกบัญชีหนึ่งครับ บัตรชม หมอลำครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บัญชีที่ พี่น้องที่ซื้อบัตรนี่ถ้าพี่น้อง รอบนี้ พี่น้องมาบ่ได้หรือว่า อยู่ทางอื่นทางไกลครับ สามารถลุ้นรางวัลได้เลยครับ บัตรราคา 120 บาท พร้อมส่งครับ แล้วก็ ซื้อไว้ลุ้นรางวัลได้ก็ ไว้ซื้อไว้ ลุ้นรางวัลก็ได้ครับ จะมีหลายรางวัลครับ เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าจะมีเบอร์ของแต่ละบัตรติดไว้หางบัตรครับ แต่รางวัลสิจับหลังจากที่งานเสร็จครับ รางวัลของบัตรแข็ง บัตรล่วงหน้า
ให้หนาหนาว
ตอนนี้เปิดจำหน่ายแล้วครับ ทักมาทางบ่าวโทนครับ หรือว่าทางเพจก็ได้ครับ ข้อความทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ เพจจริงผู้ติดตามต้อง200,000ขึ้นครับ เบิ่งดีๆครับ เดี๋ยวจะถืกเพจปลอมครับ ช่วงวันที่ 1จะเป็นงานของใหม่ๆของแถวนี้แหละครับ ยังบ่ทันมีหมอลำครับ จะเป็นช่วงบรรยากาศกำลังดีครับ เข้าสู่หน้าหนาว ลมกำลังอวย เหมาะสำหรับเบิ่งหมอลำครับ ร่วมทำบุญนำกันได้ครับ กับทางครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้มาซื้อของไปไว้ท่าตักปลาครับ สอยดาว ตักปลา แต่ว่าก็ได้บ่ครบครับ เดี๋ยวต้องไปอีกร้านหนึ่งครับ เอาร้านนี้ก่อน พี่น้อง FC แฟนคลับก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ วันที่ 1 พฤศจิกายน หมอลำวันที่ 1 ครับ ทอดวันที่ 2 เป็นปีที่ 2 ครับ ปีที่แล้วก็ปีหนึ่ง ปีนี้อีกปีหนึ่งครับ สำหรับ
ไม่โอเค
งานกฐินสามัคคี
จะซื้อไป13 9ค่ะ ลดได้ไหม มันคือรถผมค่ะ
มื้อนี้
ถามเลยว่าลดถามเลยว่า
พ่อเอกกับแม่น้อยก็
3
ต้องเตรียมของ หาซื้อของไว้ก่อนครับ ซื้อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวฮอดมื้อมาเดี๋ยวมันจะบ่ค่อยว่าง
แม่นลดได้บ่รถอีกมาซื้อ
ส่วน น้องก็เดินทางไปกรุงเทพครับ ไปส่งมื้อเช้าอยู่สนามบิน
ไปตั้ง600
จังหวัดอุบลครับ
ใส่มาเฮือน
ไปรายการหมอลำไอดอล มื้ออื่นพี่น้องก็พบพ้อกันครับ อยู่ขอนแก่นครับ
แต่ซื้อว่า
อยู่ในเมืองขอนแก่น เต็มวงเลยครับมื้ออื่น
ว่าที่แรกใส่
บรรยากาศกำลังดีครับ แดดกำลังมาเลยช่วงนี้ครับ
ลดได้ไหมหนู บาท 10 บาทหนูลดไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นแค่บางส่วนครับ เดี๋ยวจะมีรางวัลใหญ่อีกอย่างหนึ่งอีกที่หนึ่งครับ ตัวนี้เป็นรางวัลน้อย รางวัลใหญ่ก็ต้อง เดี๋ยวจะเอามาให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
ไม่ได้ใส่
ช่วงนี้ก็ สิเริ่ม
เอออย่าพึ่ง
เปิดฤดูกาลแล้วครับ
เอาไว้กูไม่ถือของแล้วถือมาเลยมาหนึ่ง
ต่อไปก็สิได้เดินสายตลอด
400เจ้าบาท
เริ่มจากมื้ออื่นครับ
ให้
มื้ออื่นอยู่ขอนแก่น
จะซื้อมาเจ้าบาท
แล้วก็ไปอุดรครับ หลังจากอุดรแล้วก็ทัวร์
ถุงอ่ะ
กรุงเทพและปริมณฑล
แล้วซื้อถุงมามัดหนึ่ง450
รวมๆแล้วก็เกือบพอ2อาทิตย์แล้วครับ
ก่อนเดี๋ยวให้เรามาล้างก่อนแล้ว
ขอบคุณ
ก่อนได้3วัน
ทุกกำลังใจครับ อาจสิบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งปานใดครับ
ได้
ช่วง
จ้า
2 3 4 5มื้อที่ผ่านมาครับมื้อละคลิปสองคลิป
คือมันขวดแล้วนะแม่
บางมื้อก็บ่ได้ถ่ายครับ ต่อไปล่ะก็สิเข้าภาวะปกติครับ ทำงาน
พี่คะเนี่ยแกว่าแกลดแต่ตัดส่งให้ 95แล้วก็ให้เลือกเอา
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากพี่น้องแหน่เด้อครับ งานวันที่ 1
100 ของ แล้วแบบ
ผู้ใดอยู่ใกล้ก็
ขวด บาทที่เรียงแต่แบบ
มาเบิ่งมาเที่ยวครับ ให้กำลังใจกันได้ครับ
พวกนี้ก็ได้แต่ขวดยา
ส่วนผู้อยู่ไกลก็
มันไม่ใช่โหลละ100นะจ๊ะ
บ่รู้ว่าบอสเพิ่นสิเฮ็ดกลุ่มปิดหรือบ่ครับ เดี๋ยวจะแจ้งอีกรอบหนึ่ง น่าจะมีกลุ่มปิดครับ
แก้วก็เอา
ซื้อบัตรไว้ลุ้นรางวัลก็ได้ครับ ถือว่าเป็นการช่วย เพราะว่ารางวัลจับได้ทุกหม้องครับ ถึงแม้นสิบ่ได้มาก็จับได้ครับ ราคา120บาทพร้อมส่งครับ
นี่นะ
ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ
ใส่ของนี่แหละ
ฝากพี่น้องติดตามช่อง
นี่
พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ
ตัวนี้บ่
เดี๋ยวพ้อกันใหม่ ในคลิปหน้าครับ
ตะกร้าสี่เหลี่ยมนี่บ่
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้
จังได
ก่อนครับ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา
อันนี้บ่แม่นบ่
สวัสดีครับ
อันนี้สิอันนี้